โหวตมาก่อนไนซ์คุงครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ OPMPCM อีกครั้งหนึ่งครับสมาชิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ NuTTy Flashy Flash Channel แล้วอยู่กับ ID โนพี่บัต NoBodyX กับเคซิดูและที่สุดที่เป็นกอเทปครับ กอเทปเพราะอะไร ชนะจีน่าวูดมาชนะบาจิแกนมาแล้วก็เจอ J G Z Z Z ในรอบชิงชนะเลิศอีกแล้วครับจะเป็นยังไง ยังไม่ให้กดให้ดูไปดูโฆษณากันก่อน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ไปการกอเทปครั้งนี้ครับผมจะไม่พากอะไรมากผมอ่านคอมเมนต์ก่อนแป๊บนึง รีไวกว่าผมอีกผมจะลบให้ <laughs> โอเคอันนั้นพูดล้อเล่นเข้าใจน้องเชนสวัสดีโคด้วยครับเป็นกระแสงครับผมล่วงไปจาก200ไป500เลยเหนื่อยจัดๆจริงๆสู้ๆนะไลฟ์นี้อาจจะเป็นไลฟ์สุดท้ายก็ได้นะไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอนครับพี่พูดเล่นกับน้องเชนเฉยๆครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรพูดเล่นพูดเล่นเฉยๆพูดเล่นเฉยๆเข้าใจน้องเชนครับ คลังมันไม่ได้แค่เป็นของที่หลุดมาจากคลังเหมือนคลังขายของที่ญี่ปุ่นที่ข้างๆบ้านพี่ใช่ตรงปั๊ม ที่เมื่อก่อนมันเป็นปั๊มเชลใช่ป่ะโอเคไม่ได้ต่ออายุสมาชิกมานานมากครับขอบคุณนายชุงด้วยครับรอบหน้าไปอยู่ไกลๆดีกว่าจะได้ มาเจอพี่รอบชิงได้เลยครับขอบใจมากลี่ที่ลบพี่ลบไม่ทันพี่นายคุงว่าไง ปิดคลิปไปพี่จีนในไลฟ์เลยได้ไหมครับพี่เปิดคลิปพี่จีนในไลฟ์เนี่ยไม่ได้ครับก็ติดลิขสิทธิ์สิครับ เขาลงคลิปก็เป็นลิขสิทธิ์ของเขาพี่ต้องขออนุญาตก่อนพี่ถึงจะมาเปิดได้นะครับพี่ไม่รู้จักพี่จีนคนนั้นน่ะทำไงได้เป็นเรื่องสมมุติครับไม่ใช่เรื่องจริงไลฟ์กับพี่ชาย ไลฟ์ครับ ไม่ได้ไลฟ์มาเกือบ2 เดือนแล้วครับป่านนี้บ้านยังทำไม่เสร็จเลยสู้ๆนะไนซ์คุง โอเค มาดูตรงนี้กันดีกว่าแบบประกายแสงดาบแห่งแสงมีคนบอกว่า เสียงยุนพี่หลอนหูขอบคุณมากครับ <laughs> แต่พี่ก็พากเสียงตลอดนะเนี่ยซุปเปอร์อลอยโมเมนตัมกระยำผมไม่เลยไม่จือพี่ก็พากตลอดนะแบบกระแสงโจมตีขึ้นแสงดาบแห่งแสงแบบมุกกิติริซิสกิเนี่ยแล้วก็คิงเอนจินนะเสียงความหวังกับหัวใจเต้นนะตุบตับตุบตับพี่ก็พากตลอดนะแล้วทำไมยุงยูอาร์ทำไมถึงต้องหลอนหูด้วยครับ แต่ไม่เป็นไรพี่ชิวๆพี่ขำๆแล้วสกิยังกากิครับเนี่ยตรงเนี้ย ปาดมาครับ ปาดมาตรงนี้ติดโล่ไปแล้วครับสำหรับจีนสำหรับ J G Z Z นะแล้วพอตเตอร์ครับน้องเชนครับมอบสมาชิกให้5รางวัลเลยแก้เขินมาตรงนี้วีรยุทธ์ครับได้มาสมาชิกไปแล้วเคได้ไปแล้วก็ เพชรนักครับเพชรนะครับฤทธิชัยอัมอามครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าที่ OPMPCM ที่สมาชิก โอเคครับตรงนี้กลับมาที่เกมกันต่อแล้วโบเราไม่รู้ไฟใช้เลยต่อธรรมดาไปเป็นการพุ่งแห่งแสงครับแล้วดาบแห่งแสงมุกกิดีเซจิกิสวนคืนกลับมาครับแล้วปกติพี่กับค่าโบร้อนครับไอโฮเซโฮโคโฮอันนี้ก็เหมือนกันนะเหมือนกับสกิยากากิก็เหมือนกันนะ เหมือนกันจะจัดเลยนะตรงนี้ซูเปอร์ลอยต่อยธรรมดาแล้วนี่ฮะคุยหินถามทางครับตรงนี้สำหรับ Goketsu ครับปามาตรงนี้แล้วติดชำนาญบุกยี่แล้วก็มาครับแสงดาบแห่งแสงมาครับแบบประกายแสงครับโจมตีขึ้นแสงครับ ปามาตรงนี้แล้วนี่โฮเซโฮโคโฮครับ ระเบิดถล่มโดนล้านซะกันมา ลำแสงพิฆาตดวงตามาครับตรงนี้ครับผมก็ภาพปกตินะ มาครับปาดมาตรงนี้แล้วโบล้อไปหมดไปที่เรียบร้อยแล้วเจอคมดาบสีแดงมาตรงนี้ฮะลบโลมาจากกับซูเปอร์โลโมมันตั้งกระยำบอมแล้วไม่ชื่อกันมาครับรับแรงกระแทกได้ดีจัดจริงๆแล้วโลดาบแห่งแสงแล้วสวนคืนกลับไปตรงนี้ครับยุงยังยืนได้อยู่ครับแล้วติดไม่เอาท้อแล้วลูกหายกันไปแล้วดาบแห่งแสงครับยัดหน้ามาอีกทีหนึ่งตรงนี้ครับรับแรงกระแทกได้ดีจัดๆแล้วดาบแห่งแสงสวนคืนกลับมาครับโอ้โหหลอดเลือดสีขาวยังอยู่ด้วยซูเปอร์ลอยดาร์กชายครับตรงนี้มาครับดาบแห่งแสงครับจากฝั่งเจจีจะแล้วพอตเตอร์ครับเข้าสู่เจ้าที่ OPMPCM ด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ OPMPCM นะครับสมาชิกขอบคุณน้องเชนนะครับแจกสมาชิกไม่พอยังต่อสมาชิกอีกนะครับตรงนี้ครับมาครับ แล้วปาดมาตรงนี้อีกทีนึง ปึ๊บไปแล้วก็ดาบแห่งแสงสวนคืนกลับมาครับงอน YouTube และอัลลี่ไม่ได้สมาชิกนะตรงนี้ มาครับดาบแห่งแสงครับแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ด้วยครับลุงทวีแสงสูงนะฮะโอ้โหอารมณ์จอเป็นหนึ่งดีแจ่มแมวครับน้องเป็นหนึ่งดอกครับดาบแห่งแสงไม่ดูไลฟ์แล้วเอ้ยอย่าเพิ่งนะอัลลี่ขอบคุณมากแล้วมาครับตรงนี้ครับวอรัชชาเนี่ยกระบองเหล็กพี่ก็ภาพวอรัชชาครับ มันก็เหมือนกันนะฮะตรงนี้ครับดาบแห่งแสงครับสวนคืนกลับมาครับโอ้โหแจกของขวัญย้อนหลังปีใหม่ครับผมไม่ได้มาแก้เขินครับโถพี่ขอบคุณมากครับน้องเชนนะครับพี่ก็แซวเล่นๆขำๆไงสวัสดีปีใหม่ด้วยครับย้อนหลังตรงนี้ดาบแห่งแสงมาอีกทีนึงแจกแซฟทำไมลี่ไม่ได้ล่ะ ลี่ใจเย็นแล้วกลับมาก่อนไปตามลี่มาเลยไปตามลี่เดี๋ยวนี้ไปขอโทษลี่ด้วยนะครับ ดาบแห่งแสงครับปาดไปยังติดโล่อยู่แล้วไปหวานหรือยังครับสำหรับยุงไปหวานไปที่เรียบร้อยแล้วสกิยางกากิมาครับปาดมาตรงนี้ลบโล่มาตาแล้วติดโล่ไปทีหนึ่งครับแล้วยังไงดีครับดาบแห่งแสงสวนคืนกลับมาครับแล้วติดโล่ได้หรือยังครับยุง UR nobody ติดโล่ไปที่แล้วเราเจอดูนดาบสีแดงไปแล้วต่อยธรรมดาสำหรับโบลอไม่มีลูกไฟใช้แล้วก็ดาบแห่งแสงสวนคืนกับโอ้โหนี่มันเป็นเมตาของแฟลชประกายแสงจัดๆจริงๆครับเอาละครับต่อยธรรมดาจาก Goketsu มา Goketsu ไปหวันด้วยต่อยธรรมดาครับตรงนี้ก็ซุปเปอร์ลอยมันตั้มก็ย่อมหม่อมมันไม่ชื่อมาครับ แรงกระแทกครับตรงนี้แล้วก็ระเบิดเพี้ยกันมาโอ้ฝั่งของ JG ZZ ใช้คิงครับแล้วซูเปอร์ลอยไปหวันแล้วเหลือแค่2ตัวในสนามเท่านั้นตรงนี้แล้วดาบแห่งแสงไปครับปาดไปตรงนี้ครับ แล้วก็ดาบแห่งแสงสวนคืนกลับมาครับรับแรงกระแทกตรงนี้ แล้วก็ได้ พลังงานมาใช้ครับตรงนี้รับแรงกระแทกอีกทีนึงแต่ฝั่งของพี่บันโนบดียังไม่มีใครตุยเลยครับ ยังไม่มีใครตุยตรงนี้แล้วก็ปาดมาอีกทีปาดมาอีกทีตรงนี้ Rematch ตรงนี้ฮะภาพเหมือนเดิมฮะ เพิ่มเติมคือแจกสมาชิก5สมาชิกครับน้องเชนฮะ อัลลี่ต้องกลับมาแล้วล่ะอัลลี่ต้องกลับมาแล้วล่ะอัลลี่ต้องกลับมาแล้วล่ะ easy เซนเซนอย่างได้ สวัสดีน้องญี่ปุ่นซาคูตะนะครับ easy สโปอะไรวะอ่านว่าอะไรสปาร์ค เมโลฮาริอะไรเนี่ยและนี่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับยินดีกับพี่ปันโนบดีด้วยครับยินดีได้แชมป์เกซึดุนได้ที่สุดที่เป็นการ rematch พบกันระหว่างเจอ JG ZZ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันหน่อยอัปเดตตัวละครสำหรับทีมพี่บัตเนาะเพราะว่าแฟลชประกายแสงนี่6ดาว5ดาวม่วงนะ6ดาวแล้วนะ6ดาวไม่พอครับโจมตีนี่7ล้านนะฮะโจมตี7ล้านฮะโอ้โหแล้วบอกเลยอาวุธเฉพาะ4ดาวแล้วนี่ฮะ เลยโจมตีหมู่โจมตีหมู่ครับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะดูดเลือดฮะตรงนี้ลบไม่ย่อท้อด้วยซึ่งยุงก็ โหดเหมือนกัน ตรงนี้เดี๋ยวอนาคตนะครับรอยุง5ดาวม่วงเราไปตีบอสโบลอสให้รับชมนะครับผมตรงนี้ พลังโจมตียุง6 ล้าน 6เนาะแพ้4พิเศษขั้น3เนาะ ตรงนี้จี้ดาวจลัด จี้ดาวจลัดนะเลยเดี๋ยวนี้เป็นดาวดาวไปหมดอะจี้ดาวละ3ดาว กระบองเหล็กนี่ถือได้ว่า
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
กลับมาติด meta อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับ super alloy Dark ชายใน
それと も意見が聞きたいな。
patch นี้นะครับยุงนี่ปาดแรงจัดๆจริงๆลบโล่ Goketsu ก็ติดแต่ Goketsu ก็ยังจำเป็นกับทีมนะครับและที่สำคัญเลยก็คือที่สำคัญจริงๆคือกลยุทธ์ไม่ใช่ที่สำคัญจริงๆเลยคือ rune ครับ rune ที่เป็น คมดาบทะลวงดาบคมทะลวงนะครับสีแดงเลเวล4นี้นะครับผมโอเคพี่บาสก็จัดมาประมาณนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่ bye สวัสดีครับผม